นี่ครับก็วันนี้ก็จะมาสอนต่อสายเอ็นนะครับ สายเอ็นในที่เราต่อยิงปลานะครับ ต่อสายหน้าครับ นี่ครับ ต่อสาย PE กับ N นะครับที่ยิงปลานะครับ ครับก็ N นะครับ PE ที่ผมใช้นะครับก็ จะเป็น PE 150 นะครับ เพราะว่า มันจะเส้นใหญ่หน่อยนะครับ เป็นปืนศูนย์นะครับวันนี้ นะครับ ก็ดูวิธีต่อนะครับ N 70 ปอนด์นะครับ แล้วก็สาย PE 150 ปอนด์ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้กันนะครับ ก็นี่ครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็นำสาย N มานะครับนี่ แล้วก็พับครับ พับลงมาประมาณนี้นะครับ พับลงมานะครับ นี่แล้วก็มือบีบมานะครับ แล้วก็ใส่ PE นะครับนี่ ใส่ PE ร้อยเข้ามาในรูนะครับนี่ ร้อยเสร็จนะครับ ก็ดึงขึ้นมาครับ ให้ยาวประมาณหนึ่งนะครับนี่ประมาณนี้ครับ เสร็จนะครับนี่ เราก็บีบตรงห่วงนี้ไว้นะครับ บีบตรงนี้ครับปึ๊บ นี่นะ บีบ แล้วก็พันครับ สอง พันประมาณสัก 6-7 รอบก็พอแล้วครับ ถ้าพันเยอะปมก็จะใหญ่นะครับ ครับ 6แล้วก็พันกลับนะครับ นี่ครับ นี่นะครับพันกลับ 1พันกลับสัก 3-4 รอบครับ ครับ แล้วก็ เห็นนะครับนี่ อันนี้สาย PE นะครับ ลงล่างนะครับ นี่ถ้าเรา นี่ครับนี่สาย PE นี้เราร้อยลงจากเราร้อยจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ อันนี้เราก็ต้องร้อยจากข้างล่างขึ้นข้างบนเหมือนกันครับ สายจะได้ย้อนกันนะครับ นี่ อันนี้ร้อยจากอันนี้ ขึ้นข้างบนนะครับ สายนี้จะอยู่ข้างล่าง เราก็เอาเส้น นี้นะครับนี่ที่เราม้วนกลับมา3-4 รอบครับ ร้อยจากข้างล่างเนี่ยนะครับข้างล่างจากสายนี้ขึ้นมาข้างบน นี่ครับขึ้นมาข้างบนแล้วก็ดึงครับ ดึงครับนี่ จับ2เส้นนี้ครับดึงก่อนนะครับ นี่ แล้วก็มาจับเส้นที่เราพับทั้ง2เส้นครับดึงอีกที แล้วก็ดึงเส้นหน้า นี่ครับ ไม่มีหลุดครับ นี่ผมที่ได้ครับ นี่ครับปมที่ได้ ครับเสร็จแล้วก็เราก็ตัด นี่ครับ ตัดที่ออกครับ แล้วก็ตัดนี้ออกให้เสมอ ถ้าทางที่ดีครับเดี๋ยวผมตัดให้ดู นี่ครับตัด นี่ครับตัด นี่ครับก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็สามารถลนไฟแล้วก็บีบได้นะครับ แต่ระวังครับอย่าลนโดนแถบนี้นะ นี่ครับก็เรียบร้อยครับ ต่อสายหน้า ไม่มีหลุดครับ ต่อแบบนี้มาก็ใช้ยิงมาตลอดนะครับ ก็โอเคครับ ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ